วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูการรื้อเสาส่งสัญญาณสูง 18 เมตร ที่ปลดระวางแล้ว ที่น้าแกพยายามจะเอาลงด้วยตัวเอง แต่เนื่องจากรอกรับน้ำหนักไม่ไหว ทำให้เสาท่อนบนสุดหล่นลงมาค้างอยู่เสาท่อนที่ 2 เราก็เลยต้องเรียกช่างมืออาชีพให้มาเอาลงให้ ขั้นแรกก็ทำการมัดรอกติดกับเสาท่อนที่ 2 ให้แน่นหนา เนื่องจากเสาสองท่อนขัดกันอยู่ก็จะมีความเสียวพอสมควร ช่างต้องพยายามยกเสาท่อนบนสุดที่ขัดกันอยู่ขึ้นให้สูงพ้นจากเสาท่อนที่ 2 ถึงจะสามารถหย่อนเสาท่อนบนสุดลงมาได้ หลังจากที่ผมยืนลุ้นจนเยี่ยวเหนียว ช่างก็ยกเสาขึ้นสำเร็จ
Yes!
ได้แล้ว และในระหว่างที่ช่างกำลังค่อยๆ หย่อนเสาท่อนบนสุดลงอย่างกระมิดกระเมียนก็ยังไม่หมดอุปสรรค ยังติดลวดสลิงอีก ช่างก็ไม่ได้เตรียมประแจขึ้นไปด้วย ก็เลยต้องใช้ครีมนีเวีย SPF 50 ค่อยๆ หมุนด้วยความทุลักทุเล หลังจากที่ช่างทุลักทุเลไปสักพักก็ถอดน็อตสายสลิงออกจนหมด และก็ได้ฤกษ์หย่อนเสาท่อนแรกลงด้วยความบรรจง เพื่อป้องกันเสาบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่หมดอุปสรรค ยังเหลือแผงรับสัญญาณอีกหนึ่งตัวที่น้าต้องโชว์ออฟปีนเสาขึ้นไปถอดด้วยตัวเอง ถึงหย่อนเสาท่อนแรกลงมาได้อย่างเรียบร้อยสวยงาม และต่อไปก็ถึงคิวของท่อนที่ 2 ตอนนี้ช่างก็มีประแจเบอร์ 10 ไว้ถอดสายสลิงแล้ว ท่อนที่ 2 ช่างก็เริ่มบรรเลงด้วยการถอดน็อตสายสลิงทั้ง 3 เส้นออกก่อน ดูมืออาชีพเขาถอดง่ายๆ ส่วนเราก็ยืนถ่ายลอกวิชาเขาไป หลังจากถอดสลิงเสร็จ ขั้นต่อไปก็เอารอกมาเสียบกับเสาท่อนที่ 3 ให้เข้าที่เข้าทาง แล้วเอาเชือกที่อยู่ในรอกมามัดติดเสาท่อนที่เราจะเอาลงไว้ให้แน่น เพื่อใช้ในการโยงเสา เสร็จแล้วก็มัดเสารอกติดกับเสาท่อนที่ 3 ให้แน่นหนา เพื่อความชัวร์ต้องมัดสักสองท่อน มัดท่อนเดียวเดี๋ยวโยกเยก มัดเสร็จก็รื้อนั่งร้านออกมาก่อนหนึ่งชั้น เพื่อไม่ให้เกะกะการทำงาน ปกติมืออาชีพเขาไม่ใช้นั่งร้านกันหรอกนะ หลังจากเอานั่งร้านลงเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนการขันน็อตออกจากเสาทั้ง 3 ต้น รวมทั้งหมดก็ 9 ตัว 3993 นะ ระดับมืออาชีพเขาก็ไม่ธรรมดานะ ใช้สว่านแบบขันไปเลยแซ่ ถ้าเป็นเราก็คงจะใช้ประแจเบอร์ 14 หมุนกว่าจะเสร็จ ขันน็อตออกจนหมดก็ผลักเขามาข้างหน้านิดนึง เขาก็จะหลุดออกมาอย่างที่เห็น แล้วก็ค่อยๆ หย่อนลง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ได้วิชาแล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของผมกับน้าที่จะเอาลงกันเอง เออ งานเข้าอีกแล้วกู